ครับเมื่อกาวร้อนนะฮะ เปิดฝาเสร็จเรียบร้อย ฝามันก็ มีประโยชน์นะฮะ ตัดตรงปลายนิดนึงก่อนครับกาวร้อน นี่ก็ได้แล้วนะ เปิดได้แล้ว ทีนี้นะฮะรองเท้านะฮะ ที่มันหลุดออกแบบนี้นะฮะ อันนี้เป็นไนกี้เขมร นะฮะเราก็จะใช้ กระดาษทรายนะครับ กระดาษทรายในการรองพื้นก่อนเพื่อให้พื้นผิวทั้งสองชิ้นงานยึดติดใส่กันยึดติดใส่กันแน่นๆนะครับ ชิ้นที่หนึ่งนะฮะถูพออย่างนี้นะเปลืองฮะเปลืองแรงชิ้นที่สอง นะครับก็ขัด ก่อนนะ อันนี้เป็นสูตร ของผมเองนะฮะ ใครไม่สะดวกคำนี้ก็แล้วแต่ฮะผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ฮะต่อไปก็ลงกาวร้อนเลยฮะ ลงกาวร้อนลงที่ตรงขอบก่อนนะครับ ลงที่ตรงขอบ ซึมเข้าไปซึมเข้าไป เข้าไปนะฮะลองมันหยดใส่ ตัวเองนะฮะ ของวันนี้ มันหยดใส่ตัวเองฮะเสร็จปุ๊บนะฮะ มันก็ยื่นมา ติดไปเลยฮะติดไปเลย ติดให้มันแน่นๆนะฮะฝั่งนี้เราก็เก็บรายละเอียดทีหนึ่ง นะครับติดให้แน่นก่อนนะฮะ แล้วเสร็จปุ๊บ นะแม่งทำแม่งเหมือนมีทุกอย่างเลยนะฮะ จกไปก็เจอแต่อุปกรณ์ครับท่านผู้ชม ต่อครับ กดไว้ฮะกดไว้ฮะ ตอนนี้เราจะมาเก็บรายละเอียดอีกทีนึงนะฮะตอนนี้เก็บชิ้นงานก่อน เก็บชิ้นงานให้มันอยู่กันนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตอนเก็บรายละเอียดตอนเสร็จกันเลยนะฮะโอเคครับตัดภาพไปตอนเสร็จเลยฟู ครับนี่นะฮะก็เรียบร้อยฮะสำหรับการนะฮะติด รองเท้านะครับ กับกาวร้อนนะฮะ ครับ กาวร้อนจะเยียวยาทุกสิ่ง นะฮะเช่นรองเท้าเป็นต้นนะฮะเรียบร้อยครับท่านผู้ชมฮะ เป็นไงเจ๋วป่ะ โอเคเนาะ ครับไปลองดูนะครับแต่ว่าระวังอย่าให้ติดไม้ติดมือนะฮะมันแกะออกยาก นะครับแต่ถ้าติดจริงๆแล้วก็ น้ำมันครับน้ำมันเบนซินช่วยได้นะฮะ โอเค